แล้วถ้าคนที่เขาทำร้ายเราอ่ะเขาบอกว่าเขารักเราอ่ะแล้วเราก็รู้สึกนะ
อืม อืม
ว่าเขารักเราจริงๆแต่เขาก็ทำร้ายเรา
อืม อืม
อย่างนี้เขารักไหมคะ
เราไม่รู้ว่าเขารักอยู่เปล่าแต่อยู่รักตัวเองหรือเปล่า
แพทอ้อมพร้อมเคลียร์
ถามจริงๆคุณผู้ฟังถามจริงๆในความสัมพันธ์เราเคยโดนทำร้ายกันบ้างหรือเปล่าเราเคยโดนทำร้ายทางกายไหมคือแบบผลักถีบหยิกทำร้ายให้เราเจ็บปวดทางกายหรือทำร้ายทางอารมณ์
ทางอารมณ์คำพูดกดกันว่ากันอยู่ด้วยกันแล้วไม่ชมกันเลยทำอะไรก็ผิดไปหมดว่ากันพูดกันด้วยคำพูดที่ไม่ไพเราะใช้อารมณ์รุนแรงในคำพูด
อ่า อ่า
อย่างเงี้ยมันชัดเจนเลยว่าคือ toxic relationship
อือฮึ
หรือว่า abusive relationship
แปลเป็นไทยว่าความสัมพันธ์ที่บั่นทอนเป็นพิษกับชีวิต
คือ พันแบบเป็นพิษ ความสัมพันธ์ที่มีความรุนแรง
แล้วถ้าอย่างนั้นคนที่กำลังอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ค่ะ
อือฮึ
เริ่มตรงไหนดี
ถ้าสมมุติว่าคุณแพทหรือคุณอ้อมมีเพื่อน
อือฮึ
อ่ะ
ที่อยู่ใน relationship อย่างเงี้ยคุณแพทจะทำยังไง
แพทเคยทำทางผิดไปแล้ว
ทำยังไง
ผิดไปแล้วทำยังไงคะ
เอาเป็นว่าสำหรับทุกคนที่อยู่ในสถานะแบบเรานะที่แบบมีเพื่อน
อ่า
มีเพื่อนอ่าอ่า
มีปัญหาอย่างนี้แล้วตัวเองก็แบบอยากจะช่วยเพื่อนเหลือเกิน
อ่าอืม
อ่า
ก็เป็นคำที่ห้ามพูดว่าทำไมไม่ออกมาสักทีอันนี้คือแบบเป็นคำต้องห้ามเลยนะคือรู้สึกว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลยตอนนั้น
อืม
แล้วสรุปแล้วพอไปทำอย่างนั้นก็กลายเป็นว่าผิดใจกับเพื่อน
เหมือนแบบยิ่งไปทำให้เรา
ห่างกันเข้าไปอีกก็กลาย
ห่างกัน
เออ
เป็นว่าแ
ทำไมเพื่อนไม่อยากได้ยินคำว่าทำไมไม่ออกมาอีก
พทว่าแพทมานั่งย้อนกลับไปคิดอ่ะมันกลายเป็นว่าเราไม่อยู่ข้างเขาอะพี่อ้อมเหมือนหนูไปตัดสินเขาอะ
อ๋อ
อืม
ทั้งๆที่เราห่วงแต่เราก็พูดไม่ได้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
อืม
อันนี้ถ้าเราพูดแบบนั้นทำไมเพื่อนถึงเดินออกห่างในกรณีแพทคะ
เราว่าเราไม่ใช่คนแรกที่พูดกับเขาแบบนี้ออกมาเถอะแต่มันมีเหตุผลว่าทำไมเขาถึงอยากมาบอกเราเพราะเขาหวังว่าใครสักคนช่วยบอกฉันเถอะว่าไม่ต้องออก
อืม อืม
อืม
เขาคงต้องการฟังอะไรอย่างอื่นเพราะคุณคงเป็นคนที่ร้อยของเขาในชีวิตถ้าในฐานะเพื่อนอะเรา
ค่ะ
อืม
ว่าเพื่อนต้องการผู้รับฟัง แล้วเราก็เหมือนเป็น emergency room ทำแผลให้แผล
ทำแผลให้
อ๋อฮะ
ข้างในคำถามที่เราอาจจะถามเพื่อนก็ได้ว่าจะอยู่อีกนานไหมจนถึงเมื่อไหร่แล้วกว่าจะถึงตรงนั้นอะอันเนี้ยคือยูดูแลตัวเองนะ
เออ
เราพร้อมเสมอวันที่ยูพร้อมเราจะขับรถไปหายูเลยนะ
จะไปช่วยเก็บของเลย
จะไปช่วยเก็บของเลยนะ
เออ
อ๋อ
โอเคโอเค
อ่าเราอยู่นะ วันนั้นอะแต่ยูพอจะบอกได้ไหมว่ายูจะรอถึงวันไหน
วันไหน
อ๋อ
ฉันจะได้จัดตาราง
เออเข้าใจแล้วคุณผู้ฟังแทนที่เราจะไปถามว่า
อ่า
ทำไมไม่ออกมาวะมันดูไปแบบว่าเราเป็นอีกคนที่พูดกับเขาแบบนี้หรือพูดในสิ่งที่เขาทำไม่ได้
ทีนะ
อืม
แล้วอยู่ๆคนทำไม่ได้อะแล้วจะให้พลิกฝ่ามือทำได้เลยอะคนอยู่ในสถานการณ์กับคนเป็นคนสังเกตมันไม่เหมือนกันแต่แค่เราเปลี่ยนคำพูดเองว่าจะอดทนและรอคอยไปถึงวันไหนดีได้คำตอบแล้วบอกคร่าวๆนะจะเกียมบ้านไว้
อืม
อ่าฮะ
จะเกียมไหลให้ซบจะเตรียมทุกอย่างอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
แล้วเพื่อนเพื่อนจะรู้สึกดีขึ้นกับเราถูกไหม
เขารู้ไงว่าเขามีที่ไป
โอ้โห
อันนี้นึกถึงตอนที่แพทได้กลับมาคุยกับเพื่อนนะคะ
โอ้โห อ๋อฮะ
แล้วก็ จำได้ว่าหุบปากสนิทเลย <laughs> ถึงว่าฉันได้เพื่อนฉันกลับมาแล้วแบบเราได้กลับเขายอมเล่าให้เราฟังอีกครั้งหนึ่ง แพทยังไม่ได้ใช้วิธีที่คุณแพมฉันบอกวันนี้นะ
อืม
อ๋อ
แต่ว่ามันทำให้รู้ว่า เขาสบายขึ้นอ่ะ
อืม
เขาดีขึ้น
อ๋อ
ทางใจเพราะเขารู้ว่าแบบเหมือนมีเบาะอันนึงอ่ะชั่วคราวเขาก็มาพิงได้มันจะไม่เป็นการรู้สึกว่าอ้างว้างแล้วต่อสู้อย่าง
อ๋อ
อืม
โดดเดี่ยวอีกต่อไป
เราคือเบาะของเพื่อนเราคือเบาะของคนที่เรารัก
ค่ะ
เออเนี่ยมีคุณผู้ฟังส่งข้อความมาบอกว่าใช่ค่ะคือใช่ค่ะในที่นี้คือ
อยาก
เราว่าเขาเห็นด้วยว่าถ้าพูดกับเพื่อนแบบเนี้ยมันเหมือนเราพร้อม standby มากกว่าการโดนตัดสินเพราะว่าแค่เขาโดนจากคนที่บ้านถีบหน้าถีบยอดอกเขาก็เจ็บพอแล้วยังจะโดนเพื่อนพูดว่าทำไมไม่ออกมาอีกโอ้ไปนี่ก็ไม่ตอนหลังก็ไม่กล้าเล่าป่ะวะ
อีกคำหนึ่งที่แพทรู้สึกว่าห้ามเลยคือแบบกูว่าแล้ว
เออ เออ
<laughs> อะไรประมาณเนี้ยใช่ป่ะแบบบอกแล้วว่าอย่าไปคบคนนี้อันเนี้ย
อืม อันเนี้ยเหมือนซ้ำเติมเลยนะ
โหยโหดมากห้ามพูดเด็ดขาด
ถึงมันจะเป็นความจริงแต่มันก็พูดไม่ได้ถูกปะ
ซ้ำเติม ใช่
ใจร้ายมาก
เราเหมือนเราร้องไห้มาแล้วเราแบบโอ๊ยมาโดนซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเราก็คงจะไม่ได้ยินอะไรจากเพื่อนคนนั้นอีกเลยอะ
เออ
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่อ้อมจับใจความได้นะคะคนเราอาจจะจับใจความได้คนละแบบแต่ส่วนของอ้อมสิ่งที่อ้อมจับได้คือเรามีหน้าที่รับฟัง ถึงแม้ใจเราอ่ะจะอยากพูดคำว่าอยู่ทำไมวะ
เออ
เราก็ต้องงับปากเราไว้เพราะว่าอะไรปลายทางเราก็ต้อง เปิดไหล่เราให้เพื่อนอยู่ดีเพราะฉะนั้นเราพูดปลายทางไปเลยดีกว่าตัดท่อนบ่นออกเราไม่ต้องแรป
มา
ท่อนแรปที่เราจะแรปใส่เพื่อนเราตัดแรปนั้นทิ้งแล้วเราไปเข้าฮุกเลยว่าจบเมื่อไหร่ อดทนถึงเมื่อไหร่มาบอกพร้อม support ตรงนี้นี่เป็นสายซับ
PatxAomพร้อมเคลียร์